สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่โรงแรมเทมส์วัลลีย์นะคะ เห็นก็แค่ป้ายข้างหน้าแล้วก็มินิบาร์ที่กินได้ทุกอย่างยกเว้นไวน์อ่ะอยู่ตรงเนี้ยอ่ะ อุ้ยเพิ่งเห็นมีโอริโอแบล็คพิงค์ด้วย อ๋อ ลืม ไม่รู้เรียกว่าอะไร แต่มันคือโซฟาบวกที่นอน แล้วก็พ่อค่ะ โต๊ะเล็กที่มีปืนฉีดแอลกอฮอล์ของเราอยู่อันแค่เนี้ยปืนฉีดแอลกอฮอล์แล้วก็เก้าอี้ ทุกโรงแรมต้องมีเตียง แต่ทุกโรงแรมอาจจะไม่ได้มีห้องน้ำอยู่ด้านนู้นอะห้องน้ำโกกาโกลามาชิตาโกกาโกลามาชิตา ตู้เสื้อผ้า โถส้วมหรือส้วมนั่นเอง ห้องอาบน้ำสะดุดสะดุด นุ่น ซิงค์ล้างมือ มีคูลกับฮอต ที่ไม่ได้ต่างอะไรกันเลย ทีวี ห้องดูวิว ห้องดูวิว แต่ก็มีแค่นี้แหละสำหรับโรงแรมเทมส์วัลลีย์บ๊ายบาย